สวัสดีครับ TSL SPEAKER 101ครับมื้อนี้ คลิปนี้นะครับจะมาส่งงานจูนระบบนะครับ ตัวนี้ลูกค้าจะเป็นตู้เสียงกลาง2คูณ1นะครับผม ดอกเสียงกลางจะเป็นตัว Eminent Kappa Pro นะครับตัวแหลมก็จะเป็น 750 นะครับเป็น Driver 750 นะครับผม เฮาก็สิมาทำการเคลียร์ตู้นะครับ เคลียร์ตู้เบิ้ง phase เบิ้งสายเบิ้ง network ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ค่ะเข้าสู่การเข้าไปเช็คระบบนะครับ ตัว cross ตัว mix นะครับว่ามันเป็นจังใดนะครับ ระบบของลูกค้าก็จะเป็นตัวนี้ใช้ mix เป็น X32 Rack นะครับ cross ก็จะเป็นตัว Marani DPA 260 AD นะครับแล้วก็ตัว Power ขับเบสจะมี 2 แท่นนะครับจะเป็น TAP 9002 Pro นะครับแล้วก็ตัว ขับเสียงกลางก็จะเป็น TDK นะครับสำหรับเซตนี้นะครับ ตัวตู้เสียงกลางก็จะเป็น2คูณ1แหลม จะเป็น Driver 750 นะครับตัว ตู้เบสนี่น่าจะเป็นเทอร์โบนะครับ น่าจะเป็นตู้เทอร์โบ นะครับอันดับแรกเราจะเปิดตัวเก่าของลูกค้าก่อนนะครับเปิดที่ยังบ่ทันได้เฮ็ด preset นะครับเพื่อหาจุดบกพร่องนะครับว่า มันมีปัญหาตรงใดว่าลูกค้าต้องการอีหยังนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาทำการเคลียร์ให้นะครับมาจูนมาทำทุกอย่างนั่นแหละครับให้ แล้วก็เปิดฟังนะครับตัวใหม่ที่ทำเสร็จนะครับผม
เป็นแรมปี แนมเบิ่งขีฟ้าสายลมพัดวี วี อายกลับมาวันนี้อายกลับมีคนใหม่มา ชม อยู่คันเทนาจากสัญญากับน้องเฮ็ดหยัง ก็เป็นสันติ น้องบ่ผู้ดีคือเขา อายจังลืมคำ
เสร็จจากการเปิดเพลงเปิด sound ที่ลูกค้าฟังประจำแล้วเราก็จะมา test พวกไมค์นะครับอันนี้เป็นชุดคาราโอเกะนะครับ
3 4 5 ทดสอบทดสอบ ทดสอบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 เช็ค
เป็นชุดร้องคาราโอเกะก็สิให้
เช็ค one
test นะครับ test ร้องคาราโอเกะเลยนะครับ test ไมค์ test เปิดเพลงคาราโอเกะลองทดสอบกันเลยนะครับเพื่อหา
ขออนุญาตทดสอบระบบเสียงกับผลงานเพลงช้าๆเก่าๆของ
จุดบกพร่องนะครับหรือว่าหม่องใดที่ยังบ่ทันพอใจเฮาก็สิปรับแต่งให้นะครับ
อาจารย์
จนกว่าลูกค้าจะพอใจนะครับจนกว่าสิแล้วนะครับ
แม่มณีวันก็แล้วกันครับผม
ตอนนี้ก็ ให้ลอง คาราโอเกะนะครับให้ลองคาราโอเกะไปเลยนะครับเพื่อว่า สิได้เบิ่งว่า
ย้อนเห็นว่าอายบ่
มีหม่องผิดพลาดบ่นะครับอันนี้ลูกค้าก็
สิคิดดีจากยามใด
ให้ทีมงาน
ก็ได้
นะครับ test เป็น
บ่เคยแค่หัวใจ
sound คาราโอเกะไปเลยนะครับ
คือเป็นของตายในสาย เป็นไม่กันมาสันบ่น้องลาหรือตัวสำรองแห่งรู้ตนสาเจ้าของยามใดแอบมอง น้องกับเขาชิดไกล ทุกครั้งที่มีน้ำ
ครับในหนึ่งงานก็จะมีประมาณนี้นะครับหนึ่งงานก็จะมีประมาณนี้เคลียร์ให้ทุกอย่างจนกว่าสิ ถึกใจนะครับ พอใจแล้วเราค่อยว่ากันนะครับ ผมฝากไว้ด้วยนะครับ TSL SPEAKER 101 ครับ ผู้ผลิตและจำหน่ายตู้ลำโพงกลางแจ้งนะครับ และก็รับจูนระบบครับผม